อายาโนะ
Yes, Senpai.
Where are you?
Maybe here?
ปิดประตู ล็อกประตูได้ไหมเนี่ย
先輩。
วาย ถ้าให้ผมถามทุกคนว่าตัวละครยันเดเระในเกมที่ทุกคนรู้จักเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง ทุกคนน่าจะตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับอายาโนะจากเกม Yandere Simulator และน้องไซโกะจากเกม Saiko no sutoka จริงๆ น่าจะมีมากกว่านี้นะ แต่ผมนึกออกแค่ 2 คนเนี้ยในเกมนี้นะครับ เราจะเห็นน้องอายาโนะในคราบของน้องไซโกะจัง เกมภาคนี้เนี่ยจะเป็นเกมภาคอารมณ์แบบ spin-off นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของจักรวาลหลัก multiverse อะไรประมาณนี้แหละมั้งเนาะมีระบบจับเสียงด้วย เฮ้ย น่าสนใจว่ะ นี่จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมจะได้คุยกับสาวยันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไปดีมาเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะไปเผชิญกับอายาโนะหรือว่าอายาโตะ มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว สาวยันเดเระย่อมดีกว่าเสมอ โอเคครับ เราจะเริ่มจากแบบ normal แล้วกันนะครับ อายาโนะได้ขังคุณไว้ภายในโรงเรียน การที่คุณจะหนีออกจากที่นี่ได้ คุณจำเป็นจะต้องหากุญแจทางออกให้เจอ กุญแจทางออกนั้นจะถูกซ่อนภายในห้องเรียนที่ล็อกอยู่ ตามหากุญแจเหล่านั้นที่สามารถปลดล็อกห้องเรียน จนกว่าคุณจะสามารถหากุญแจทางออกเจอได้ เอาละนี่เจอแล้วไงอันนึง ห้อง 13เหรอ ห้อง 13 เราสามารถดูแผนที่ได้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเก็บของนะครับ ห้อง 13 เราวิ่งไปสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวาแบบนี้นะครับไปเอาล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าผมวิ่งเนี่ย อายาโนะหรือเปล่านะ อายาโนะเขาจะหาเราเจอไหม13ใช่ไหมไป ลองดูแล้วกันนะครับ ห้อง 13 ห้อง 13ไป เอาแล้ว
Yes,
กลับมาสู่
Senpai.
อู้ โอ้เฮ้ย ยังมีคนยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยแอบตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยมองไม่เห็นเลย เดี๋ยว ไปวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไป เขาตามอยู่ป่าวะ อ๋อไม่ตามแล้ว อุ้ย เสียงหัวเราะยังอยู่ใกล้อยู่เลย เขาไม่น่าตามแล้วนะ น้องเขาน่าจะเปลี่ยนใจแล้วแหละ อุ้ยนี่ไงเปลี่ยนใจก็แย่แล้วน่ะอายาโนะ
Yes, Senpai.
ตอบจริงด้วย โอ้โห เอ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวสิค่อยๆคุยกัน แป๊บนึงกูอ้อมก็ได้กูอ้อมก็ได้นะเว้ย ยังตามอยู่หรือเปล่าตามอยู่ตามอยู่ ดวงตาแดงเชียวเดี๋ยวเราอ้อมตรงนี้ได้แล้ววิ่งฝ่าตรงนี้ไปนี่แหละ น่าจะต้องดูแผนที่บ่อยๆว่ะยังไม่ชินกับแผนที่นี้ น่าจะเลิกตามแล้วมั้ง13ใช่ไหมเราเลี้ยวขวา โอ้ยเลิกตามก็แย่แล้ว13 13 13นี่ ปิดประตู อุ้ย
If I can't have you,
โดน
no one can.
น้องยันปักที่หัวใจเหมือนซาบซึ้งซะเหลือเกิน อ้าว ตายเลยเหรอ ทีเดียวตายเลยเหรอ ไม่มีให้แก้ตรงแก้ตัวเลยว่างั้น โอเคไป เอาใหม่สิเอ้าคราวนี้เราได้กุญแจห้อง42ว่ะ4/2ว่ะ ปา4/2อยู่ไหน4/2เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาแล้วก็ห้องเกือบสุดทาง ผมคิดว่า ถ้าเราวิ่งเนี่ย เขาจะหาเราเจอเว้ย เอาจริงๆน่าจะอารมณ์เหมือนกับเกมไซโกะเลย ที่เขาจะได้ยินเสียงวิ่งของเรานะฮะ
Don't play games with me, Senpai.
อุ้ย เสียง อะไรแวบๆนั่นไงกูว่าแล้วห้องที่เราต้องการอยู่ข้างหน้าเอาไงดีวัยรุ่น ถอยก่อนแล้วกัน มาเช็คห้องนี้ก่อนก็ได้ โอ้ยแต่ว่าแมปมันค่อนข้างมืดเลยนะเนี่ย อุ้ยมาแล้วไปไหนแล้ววะ นั่นไงตาแดงๆจะไว้ใจ ได้หรือ เปล่า
Don't play games with me, Senpai.
อย่าวิ่ง ไปแล้วล่อครับล่อปิดประตูใส่ด้วยไปครับห้อง4/2ไป4/2ฮัลโหลเพื่อนๆหายไปไหนกันหมดนี่เข้าไปก่อนเลยแล้วกันนะมาเข้ามาแล้วก็ ปึ๊บปิดประตู ล็อกประตูได้ไหมเนี่ย
先輩。
วาย เอ้า น้องอายาโนะเธอเป็นอะไรนะ เธอ <laughs> ติดบั๊กเหรอแมลงเกาะขาเหรอผมหยิบไปแล้วกุญแจห้อง2/3เมื่อกี้แม่
Where are you hiding, Senpai?
พี่แอบอยู่นี่แหละแต่น้องอะติดอะไร น้องอะติดอะไรจ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาว้ายมาทางนี้แล้ว4/2ใช่ไหม4/2เอ้ย4/3 2/3วนกลับไปที่เดิมเลย นะ อู้นี่ห้องอะไรวะเนี่ย นี่มันลิฟต์เหรอ เขาคงไม่แบบไม่แฟนซีจนกระทั่งแบบกระโดดมาข้างหน้าเราหรอกเนาะเขาก็เป็นน้องเขาก็เป็นคนธรรมดาเขาไม่น่าจะมี skill ในการ warp ได้อายาโนะ where are you
Yes, Senpai.
พี่จะตอบกูด้วย
Can you dodge this, Senpai?
เฮ้ยเฮ้ยเขาป่ามีดโอ้ ชิบหายแล้ว
Yes.
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะสะดุดติดกับหกล้มด้วยเหรอ ไอ้นี่มันร้ายมันวางกับดักด้วยแล้วเขาอยู่ไหนอะ นั่นไงมาแล้ว อย่าทำพี่ถ้ารักกันอย่าทำร้ายกัน2/3ห้องนี้วะห้องนี้ กุญแจอยู่ตรงโต๊ะนี่เฮ้ยจะหยิบไม่ทันเอาไหม เอาไหมเอาไหม ฮึบหยิบแล้วไปแล้ว ดึงตามพี่ไม่ทันหรอกนะพอดีแบบ พี่เป็นนักกีฬาของโรงเรียนอะนะ แบบก็จะแบบฟิตนิดนึงอะเนาะ
Yes.
ลำบากหน่อยนะในการไล่พี่เนี่ยมันต้องเข้าใจนะว่าแบบ การวิ่งหนีสาวๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติของพี่อยู่แล้วนะฮะ <laughs> ปิดประตูกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลยมาเลยว้าย หยิบ กุญแจแล้วไปแล้ว4/3 หูยทำไมวิ่งดูเดือดจังอะ หูแล้วโดนทีเราตายด้วยนะ4/3ตรงไปสุดทางเดินของอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายห้อง4/3ห้องนี้ใช่ป่าวะ ไม่ใช่นี่มัน4/2ผิดห้อง อายาโนะ
Yes, Senpai.
Where are you?
Maybe here?
อายาโนะ
Yes,
อย่าเจอแล้วเจอแล้ว
Senpai.
ปิดปิดปิด ไม่ต้องมา yes เลย4/3ใช่ปะ4/3ห้องนี้ นี่ห้องนี้ กุญแจเจอแล้ว มาแล้วมาแล้ว ติดติด กู เดินติด
If I can't have you, no one can.
แทงพี่เลย แบบนั้นแหละ ผมว่าน่าจะต้องแอบว่ะเพราะว่าวิ่งยังไงก็วิ่งไม่พ้นอ่ะ3/1เหรอ3/1ตรงไปข้างหน้าแล้วก็สุดทางเนี่ย เขาน่าจะแอบตามแบบตามซอกหลืบนี่ไงกำลังพูดอยู่เลยแอบตามซอกหลืบเนี่ยทุกคนว่าถ้าผมแอบเขาจะเจอป่าวะ โอเค รอด เสียงรอยเท้าค่อยๆไปแล้ว โอเค ไปจริงด้วยเว้ย ไป เฮ้ยต้องแอบในตู้ต้องแอบในตู้ห้องสมุดเอาล่ะเราต้องไปห้องสมุดต่อไปนะครับ ทางที่ใกล้ที่สุดเราต้องกลับไปทางเดิมนะแต่ผมจะไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเจอน้องเขาในตอนนี้นะไว้น้องปกติดีเราค่อยมาคุยกันเนาะนี่ เอาละเสียงว้ายเธอเดินมาแต่ไกลเลย อ้าวนี่ห้องสมุดอ๋อนี่ห้องสตาดี้ห้องรีเอ้ย ห้องสมุด เข้ามาแล้ว โอ้โหทำไมซอกหลืบมันเยอะจังอะ เจอกุญแจแล้ว โอเค2/3ห้องสมุดคือห้องที่ผมเกลียดมากที่สุดเลยแม่งปกติก็ไม่ค่อยจะอ่านหนังสืออยู่แล้ว ต้องมาหนี น้องยันในห้องหนังสือเนี่ย แป๊บนึงนะจริงๆเราควรจะมีความสุขไม่ใช่เหรอที่น้องยันตามขนาดเนี้ย <laughs> ผมคิดว่าเราน่าจะหาทางออกใกล้ได้เจอแล้วล่ะเราวิ่งวนทั่วโรงเรียนแล้ว มันเอาไปซ่อนไหนวะ ตรงไปตรงไป
Can you dodge this, Senpai?
วินี่อะไรอะ อุ้ยเฮ้ยปามีดเลยเหรอ เฮ้ย ศพใครอะ โอ้โห เลือดนี่พุ่งเป็นน้ำเลยออกมาสิจ๊ะ
Yes.
ออกมาแล้วค่อยๆคุยกันนั่นแหละ มาสิจ๊ะนั่นน้องเขาเป็นอะไรนะ ฮัลโหล
Yes, Senpai.
มานี่สิเออนั่นแหละ
Yes, Senpai.
อายาโนะ
Yes, Senpai.
เขาเดินติดว่ะ ดูดิ ดูดิแต่ผมคิดว่าผมควรจะล่อเขาก่อน ผมกลัวออกไปแล้วแบบเขาจะพุ่งมาเลยดิ นี่ไงแบบนี้ไง
Where are you hiding, Senpai?
ไม่มีใครแอบทั้งนั้นแหละมีแต่คนจะวิ่งหนีมึงเนี่ย โอเคต่อไปห้อง2/4 2/4 4/2เราไป4/2เอ้ยเราดูเลขผิดเหรอเนี่ย โอ้โหอุตส่าห์ล่อมาได้ โอเคเฮ้ยประตูทางออก กุญแจทางออกเจอแล้วนั่นทางออกอยู่ไหนออกไปเลี้ยวขวาใช่ไหม เราจะออกไปเลี้ยวขวานะฮะ ไปแล้ว เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
Senpai.
ประตูทางออกอยู่แค่ข้างหน้า ใกล้ถึงแล้วไปแล้วจ้า ไม่มาส่งพี่หน่อยเหรอ น้อง อายาโนะพี่จะไปแล้วนะน้องไม่มาส่งพี่หน่อยเหรอฮัลโหล น้องอายาโนะพี่อยู่นี่มาเร็ว <laughs> ว่ายมาแล้ว
Senpai.
เอายังเสียงฝีเท้ากูเองนี่ว่ะ เขาน้อยใจแน่เลยว่ะ แต่ผมอยากให้น้องเขามาส่งเพราะฉะนั้นเราไปตามหาน้องเขาดีกว่าให้เขามาส่งเราที่หน้าประตูเนาะไกลแล้วเหรอ
Yes, Senpai.
นี่ไงมันเดินติดห้องอยู่เนี่ย เออมาไปส่งพี่หน่อยแล้วนะพี่เหงา นะ พี่เหงาเนี่ย วายมาเร็วสมาซะเร็วเลย ไปแล้ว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 นะไปแล้วนะออกแล้วนะ
Senpai.
ไปแล้วฮู้ เรียบร้อยเอาไม่มีฉากจบให้หน่อยหรอ ลองเล่น hard mode ดูไหม นี่เราก็เล่นกันเร็วมากเลยนะ เอาไหมเอาไหมผมไม่รู้ว่า hard mode มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะเอาละครับและตอนนี้เราเล่นแบบ hard mode กันอยู่นะผมจะ speedrun เลยแล้วกัน ต่อไป 4/2 4/2 ไป ว้ายแบบนี้เหรออย่าอย่าอย่านะจ๊ะ อุ้ยตามติดเลย ว้า 4/2 เขาวิ่งเร็วขึ้นบอกวะ กูว่าจะวิ่งเร็วขึ้นชัดเจนเสียงหัวเราะแบบนี้โอ้ยล็อก ผิดห้อง เฮ้ยจุ๊บหยิบไม่ทันเอาใหม่ เฮ้ยจุ๊บหยิบทันแล้วไป 3/1 ตรงไปแล้วซ้ายถึงเลย ชึบชึบ ชึบชึบเป็นไงหยิบอย่างเซียนะ 1/1ตรงไปยาว ไป
Yes, Senpai.
ไม่ต้องมา yes ไม่ได้เรียก อุ้ย น้องก็ยังติดอยู่เหรอนะ <laughs> กูวิ่งวนมา2 รอบแล้วน้องก็ยังติดอยู่เลยไปช่วยน้องเขาหน่อยไปไปไป ฮัลโหลน้องออกมา เดินเล่นด้วยกันไหม ไปไหม พี่อยู่นี่ อายาโนะ
Yes, Senpai.
อายาโนะพี่อยู่นี่ อายาโนะ ยังอีกนี่ไปกินอะไรมาถึงได้ดีดขนาดนี้เนี่ย ฮัลโหลพี่อยู่นี่ วายมาแล้ว 3/3โอ้โหวิ่งเร็วมาก 3/3 ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะ 3/3 เขาติดอีกปะนะ กูว่าน้องเขาติดอีกชัวร์เลย น้องอายาโนะครับ เดินอย่างนี้เดี๋ยวพี่สอนเดินให้อ๋อนั่นไงติดคนละห้องนี่มาแล้วมาเดี๋ยวพี่พาไปเดินเล่นนะ ไปครับเดี๋ยวพี่พาไปเดินเล่นกุญแจไม่เจออ๋อนี่ไง
Don't play games with me, Senpai.
อ่ะ ประตูทางออก ไปแล้วจ้าอยู่แค่นี้เอง ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วเรียบร้อยแบบ hard ก็จบได้นะครับแบบน่าจะด้วยเหตุผลที่แบบเกมนี้เป็นเกม fan-made นะครับก็เลยแบบไม่ได้มี detail หรือว่าไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรมากมายนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจจะลองโหลดเกมนี้มาเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมก็ไปลองโหลดมาเล่นได้นะรักษาตัวให้พ้นจากสาวยันเดเระทั้งหลายกันด้วยนะครับไปละจ้า